สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอเค วันนี้ผมเราจะ เอาอีกแล้วรูปนี้ เราจะมาเล่น รถไร้น้ำมันนะครับผม ทุกคนอยากรู้ไหมรถไร้น้ำมันเป็นยังไง ว้าย stop นี่ เฮ้ยโย เฮ้ยโย ไม่ล้อมันจมอย่างนี้อ่ะ ทุกคนเมื่อกี้ผมเห็นเพื่อนผมตกรูนี้ นี่คือปลั๊กนะครับผมที่สามารถทำให้เราบินได้ครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ก็คือ เราสามารถทำรถไร้น้ำมันได้ครับผม นั่นก็คืออะไรนะ สักอย่างนี่แหละ รถไร้น้ำมันอะ คือรถไร้น้ำมันอะ มันจะแบบว่ายังไงอะ ทำไมมันรถมันล้อมันจมวะ ทำไมของผมล้อมันจมเหรอ เออ เอามา อันนี้ป่ะ โอเค โอเค เราจะทำรถไร้น้ำมันกันนะ น่าสนใจ เนี่ย ดึง เออ อย่างนี้ครับผม No stop เอามานี่ เราไม่ต้อง เราต้องทำรถไร้น้ำมัน ทำรถไร้น้ำมัน เอ้อ stop เฮ้ย เฮ้ย ได้ได้เห็นไหม มา ได้หรือเปล่า stop stop ตะเกียดเมื่อ อย่างนี้ เออ ประมาณนี้ เฮ้ย ขอขับมั่งเหอะ อู้ อ่า เฮ้ย มันจะไปได้ไหมเนี่ย เงาล้อไปไหน โอ้ โอ้ย เฮ้ย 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 นี่ไง นี่เลย มันต้องอันนี้ ฟองน้ำ ฟองน้ำช่วยคุณได้ครับ อย่างนี้ป่ะ เออ ใช่ อย่างนี้ เออ เออ อย่างนี้ ทำไมรถมันไม่ไปวะ โอ้ my god อะอะอะไรเนี่ย ช่วยด้วย อะไรเนี่ย ติดบัก no ไอตา ทำไมวะ โอ้ย เออ ทำไมวะ ไอ้ตา มันจะได้ไปไหมวะ ไอ้เพื่อนเลว ทำไมไอ้ตาแค่นี้ แค่นี้ก็ไม่ให้ไป
บางคน หยุดเลิก คำพูดคำ
ผมไม่เข้าใจว่าเพื่อนผมนั้นต้องการอะไรจากผม ผมไม่ต้องการ โอ้โหสรุปคือไม่ยอมให้ผมขับ เยี่ยม ฉันจะไม่เล่นกับแกอีกต่อไปฉันจะเล่นโซโล่ อย่าหวังจะได้เจอกันอีก ฉันเกลียดแก อยากลองขับมั่งอ่ะโอ้ น่าเบื่อ อัน เออ รอ ไปโซโล่คนเดียวไปไม่ไปด้วยหรอก ก็คือผมหิวข้าวตายอย่างน่าสงสาร นี่ก็คือสภาพศพผมนะคุณ ที่ นี่คือความเหลืออดทนกับเพื่อนผมแล้วครับผม และนี่ก็คือสภาพผมหลังจากนั้นนะผมผมก็เหลือเพียงแค่ ศพเน่าตายในรถแค่นั้นเอง แล้วผมก็เกิดใหม่หนึ่งครั้งนี่คือโอกาสครั้งสุดท้ายที่ผมจะ เล่นกับเขา อะไรนี้ จุดจุดจุด โอ้ยไอ ว่าตายอีกรอบหนึ่งแน่ๆเลย ใช่ ตายอีกรอบหนึ่งแน่ ก็เกือบ <laughs> นูบไม่ อย่าด่าเขา <laughs> หนูเอ๋ยโอ้เอาฮะโอ้พิสิกเกม และนี่ก็คือครั้งสุดท้ายครับผม ที่ผมเหลือความอดทนกับเพื่อนนะครับผม ผมก็โดนมอนตีตายอย่างน่าสงสารนะครับผม Ep สาม ผมว่าผมน่าจะตายแบบนี้อีกสักอีกซันสามร้อยเก้าสิบเก้าล้านรอบนะครับผม เกลียดเกมนี้เกมมิ่ง